เอาละครับ Amanda นะฮะ จะหมดฮาโลวีนอยู่แล้วโอ้ยเปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วย เธอกลับมานะฮะ ก่อนที่จะหมดฮาโลวีนนะครับ โอ้ เฮ้ย เราเดินได้ด้วย มารูปแบบใหม่เลยฮะ นี่คือห้องที่เราอยู่ โอ้โห บรรยากาศมัน <laughs> รู้สึกหลอนมากกว่าเดิม ปกติเราเห็นแค่นี้ไง เห็นแค่รูปภาพอันนี้กับทีวีนะฮะ แล้วก็วิดีโอ แต่คราวนี้เห็นหมดเลย เราอยู่ในห้องที่มีรูปวาดด้วยสีแดง นี่คือรูป Amanda น่าจะเป็นคนที่เคยอยู่ที่นี่ เขียนเอาไว้ บอกเราว่าเตือนเราว่าอะไรยังไงบ้างนะฮะ นี่คือรูปเทป มันมีบางอย่างอยู่ในเทปนี้ ใครเฝ้ามองเราอยู่ นี่มันแปลกใหม่มากเลยฮะ เดินได้เนี่ย นี่คือรูปหน้าใคร วูลลี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่วูลลี่ แคนไฮซ่อนไม่ได้ ส่วนด้านนี้คือ tutorial ไม่มีอะไร ตรงนี้คือประตู ออกไปได้ไหม เฮ้ย ออกไม่ได้ อาจจะต้องหาวิธีถอดวิญญาณดูฮะว่าเราอยู่ที่ไหน ห้องที่ไหน ใช่บ้านในวิดีโอหรือเปล่า ฉันขอโทษในสิ่งที่ฉันทำ โอ้ อัปเดตใหม่น่าสนใจฮะ หยิบวิดีโอมา เทปมีกี่ม้วน เทปมีม้วนเดียว ต้อนรับฮาโลวีน โลโก้เปลี่ยน โอ้โห หน้าเปลี่ยนเมื่อกี้ หน้า Amanda เปลี่ยน
Hi, I'm Amanda.
Hi Amanda
And I'm Wooly.
ฉันวู วี่
And I love apples. Do you like apples?
เหมือนเดิมเหมือนเดิม Apple yes
I'm allergic to apples.
ฉันแพ้แอปเปิลนะ
That's okay.
I don't even know where the store is.
ร้านค้าอยู่ที่ไหน
Do you know where the store is?
คุณรู้ไหม อยู่นี่ไง
Yeah, that's right.
ใช่แล้ว
Go.
ไปกัน เถอะ
We're at the store.
It sure looks crowded.
บ้า
And look, there are apples.
<laughs> เล่นจนจำได้แล้ว
Can you see apples?
เห็นแอปเปิลไหมเห็นครับ เห็นแอปเปิลครับ
Good job! Now we can make apple pie.
ทำพายแอปเปิลแล้วก็ตัดไปเหมือนเดิม คือเกมนี้เนี่ย เอ๊ะ ดูซ้ำไม่ได้ใช่ไหม แล้วม้วนอื่นล่ะ อ๋อ นี่ มาอยู่ตรงนี้ ม้วน2คือเกมนี้เนี่ยเวลาอัปเดตคือจะไม่ได้อัปเดตเยอะอะไรนะฮะ จะมีอัปเดตแบบเพิ่มเป็น secret มาเล็กน้อย ให้เราไปเดาเอาเอง แต่ว่าคนสนใจมาก I miss ไม่ใช่ I miss you ใช่ มันต้องอ่านกับหัวฮะ ข้างล่างไม่แน่ใจว่าเขียนว่าอะไร แต่ข้างบนเนี่ย I miss you นะฮะ เป็นทีวีจับตัวเราไป เทปม้วนที่2เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวทิ้งวิดีโอได้ด้วย เลข2 always to watching อ๋อ ตัว S กลับเป็นเลข2ฮะ ต้องดูอยู่ตลอด ห้าม เฮ้ย เป็นเลข2แสดงว่าเป็นรหัส เป็นรหัสแน่เลย รหัสอะไร เลข2อ่ะดูเทปต่อ ม้วนที่ 2วูลี่นะฮะบอกเรา
Oh, it's you. Okay, we don't have much time.
เราไม่มีเวลาแล้ว นะ
Whatever you do.
ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็
Hi, everyone.
ไม่ทัน
I'm Amanda.
I'm Wooly.
วูย อันนี้ก็เหมือนเดิม
Today, we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
วูลี่พูดอะไร Amanda ก็ไม่สนใจนะฮะ
There it is. Let's go.
ไปที่ร้านขายเนื้อ Butcher
Hello, Meat Man.
Meat Man ฮะ
Can you tell the meat man what we need?
ตรงนี้เราจะตอบ lamp หรือว่าตอบปกติดี ถ้าตอบ lamp คือจะไป secret เอาปกติก่อนแล้วกันนะ Meat
That's right.
ถ้า lamp คือจะไปเทปอีกม้วนหนึ่งม้วนพิเศษ หันไปดู ไปอย่างช้าๆวูลี่หันไปดู ม้วนที่สองผ่านไป มีตัวเลขไหม ตัวเลขตัวเลขตัวเลขเอ้ย โอ้โห เนื้อคือเนื้อแกะนะฮะ มีเลือดตกลงมา อ๋อนี่ม้วนที่สาม แล้วตัวเลขไม่มีเหรอ อ๋อนี่ศูนย์ เป็นตัว O แต่เป็นเลข0 2 0หรือว่าเอารหัสไปใส่ในวิดีโอ20อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะ ม้วนที่สาม โอ้โหมันหลอนขึ้นเรื่อยๆมันเป็นผีเป็นปีศาจหรือว่าเป็นพลังงานอะไรกันเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับม้วนที่สาม กลับมาที่บ้าน
It's dark out.
ฮะ
Let's go home.
วูลี่เหลือแค่ก้อนกลับบ้านครับกลับบ้าน
Knock on the door.
เคาะประตูให้หน่อยเคาะหน้าต่าง
I want to go inside.
อ๋อประตูอีกด้านหนึ่งครับครับครับ อือฮึ อ่ะมาดูปีศาจ ปีศาจอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า แอปเปิล นี่ไงในห้อง มีแจกันเหมือนกัน อ้าว ตัดจบเลย เฮ้ยผมชอบรูปนี้นะน่ารักดี เล่นใหม่เล่นใหม่ตัวเลขยังอยู่ไหม ตัวเลขยังอยู่ไหมเป็นเกมที่ไม่มี setting อะไรทั้งนั้นนะฮะตั้งค่าอะไรไม่ได้เข้ามาเล่นเลยตัวเลขหายครับ เลข2อ๋อมันเป็นเลข2จริงด้วย20แสดงว่ามีเลขอื่นอีก
Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
ได้ยินเสียงเหมือนเคาะอะไรอยู่ข้างหลังตลอดเลย เป็นเสียงในบ้านหรือเปล่า
There it is.
มาเรื่อยๆฮะดังป้องป้องข้างหลัง
Hello, Man?
อ่ะตรงนี้แลม เนื้อแกะ วูลลี่
Can you tell the meat man what we need?
อย่านะอย่าตอบขอโทษด้วยนะ วูลลี่คือเราจะไม่ต้องตอบ
Can you tell the meat man what we need?
อย่าสิอย่า อ่ะไป Secret Tape หรือเปล่านี่ไง อยู่ตรงนี้แล้วม้วนนี้มาไหม ไม่มีอันนี้หยดลงมาครับ ม้วนที่3อยู่ตรงนี้เลือกดูได้ เฮ้ยทำไมมี2ม้วน ดูสิ มันเหมือนกันไหม episode เหมือนกันนี่ เขียนเหมือนกันเลย มันม้วนเดียวกันหรือเปล่า เลข2เลข0นะฮะเหมือนกันแล้วก็ยังไม่มี เอาม้วนนี้ก่อนแล้วกัน อยู่หน้าทีวี ถ้าเป็นปกติคือม้วนที่3ด้านหลังอันนี้เป็นเทปที่ ไปที่บ้าน ถ้าเราตอบบูลลี่นี่คือเกมจบ ถูกไหม เทปออกมาเลยงั้นต้องพิมพ์มั่วๆก่อน Amanda จำได้ว่าถ้าเกิดตอบวูลลี่คือมันจะข้ามไปตอนสุดท้ายเลย Amanda เหมือนเดิม แล้วก็ร้านขายเนื้อหมูนะฮะ826รหัสตรงนั้น เนี่ยเสียงอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหวอลลี่ อยู่ตรงนี้ WOLIE แสดงว่าคือเป็นม้วนพิเศษ2ม้วน ดูได้ทั้ง2ม้วน มีรหัสอะไรมาไหม มีครับ2ครับ202แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็นม้วนที่ไปที่ป่าแน่เลย ที่อัปเดตก่อนหน้านี้ใช่
You're right. The treasure map said the woods. Let's go.
ที่เขาทะเลาะกัน
I think we're close to the treasure now. Aren't you excited, Wooly?
อยู่ใกล้กับสมบัติแล้วนะฮะตื่นเต้นไหมวุลลี่วุลลี่ไม่ตอบ
I said, aren't you excited?
Huh? Oh, yeah, right.
ตื่นเต้นใช่ไหมวุลลี่ ใช่ ใช่
Yeah, but we still don't know where the treasure is,
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมบัติอยู่ที่ไหนอะ
buried.
Our friend the GPS said that X marks the spot. Can you see where the X is?
อ่าฮะ GPS บอ กว่ามี X mark อยู่ข้างบน ก็คืออันนี้นั่นเอง
There it is.
อยู่นั่นเอง
Treasure awaits. Looks like the spot.
SHOVEL หัว
The shovel. You're right.
โอเค
Now we can dig this up before someone...
ขุดสมบัติ
Okay, that's enough!
พอได้แล้วฉันไม่ยอม
No, I can't let you do this anymore.
แล้ว ฉันทำอย่างนี้ไม่
I don't care what you do to me.
ได้แล้ว ฉันไม่สนใจเธอแล้ว
You!
นี่นาย
Take the tape out now and destroy them.
นายเอาเทปออกไปเร็วดูข้าง หลังฮะดูข้างหลัง พังมันด้วยซะเผามันเลยนะ
Burn them. Whatever. Just get rid of these other tapes.
เข้าใจไหมอย่าให้เทป นี้มัน
You hear me?
ได้ยินหรือเปล่า
You can't let anyone
จะปล่อยให้ทุก
else watch these.
ข้างหลังฮะ
Anyone.
อย่าดูทีวีไม่ได้แล้วนะบาบาบา เหมือนเดิม แล้วก็กลายเป็นเทปที่มีคนเดินไป เดินไปเสียงยังอยู่ฮะเสียง กองแกงกองแกงเนี่ย อือฮึ มันดูหลอนดีนะ อันนี้คือกองไม้ที่จะเอาเทปมาเผา เทปแล้วก็ มีขีดฆ่าอะไรไว้ด้วยไม่รู้ ไฟแช็กมา เหมือนมีพลังงานบางอย่างมาดึงมือไว้ไม่ให้เผา จุดไฟซะ ปล่อยมือแล้วก็ปล่อยให้ไฟแช็กมันลงไป ทำไมมันยากมันเย็นอย่างนี้ ยังไม่หมดอีก watch จุดไม่ได้แล้ว แล้วก็หยิบกลับ
Hello? Yeah, hey.
แล้วก็เพื่อนโทรมานะฮะ ถามว่าเผาหรือยัง
Yeah, I found the place. It was just
เผาเทปหรือยัง
off the highway.
กำลังกลับ ไปกำลังกลับไป
Yeah, not too far. It wasn't that hard. Cool.
โกหกเพื่อนนะฮะว่าเผาเทปแล้ว
Okay. Have a good night. I'll talk to you soon. Yeah, bye.
แล้วเทปก็ตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เขาบอกว่ามีคนตามมาเมื่อกี้โอเค รหัส3 2 0 2 3 2023 ปี 2023 เหรอ แล้วเอาไปใส่ตรงไหนอะ ม้วนสุดท้ายคือไม่มีรหัสเพราะว่ามันจบเกมเลยนะครับ ถ้าเราดูเทปม้วนสุดท้าย คือม้วนนี้ เกมก็จะจบทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นรหัสต้องเอาไปใส่ ที่ไหนสักที่หนึ่ง ก็อาจจะในม้วนนี้แหละ 2023 ปีหน้านะฮะตัวเกมออกเหรอ อันนี้มัน5พยางค์ไม่ได้ ไม่ได้ น่าจะเป็นคำใบ้แน่เลยฮะว่าตัวเกมออกปีหน้า มันสมควรจะเป็นเกมตัวเต็มได้แล้วนะ เพราะว่าปูเนื้อเรื่องมาเข้มข้นมาก น่าติดตาม แบะ
And look, there are apples. Can you say apple?
20อ้าวพิมพ์2ไม่ได้2023ไม่ได้
Yeah, that's right. Let's go.
เฮ้ย
We're at the store.
It sure looks crowded.
And look, there are apples.
ทำไมออกมาข้างนอก
Can you say apple?
2เอาพิมพ์ไม่ได้ จะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย อันนี้คือหน้าออกเกมเหรอ เดี๋ยวนะฮะ เกมค้าง เมื่อกี้คือผมพิมพ์2023แล้วก็2อีกตัวหนึ่ง กลายเป็นว่าออกมาข้างนอก เฮ้ย หลอนแฮะ <laughs> น่าจะที่ร้านเนื้อนะฮะ มีที่เดียวที่มี4พยางค์ เราต้องการอะไร ต้องการ2023เฮ้ย จริงด้วย
I was like you.
ฉันก็เหมือนกับนาย
I thought this was all fun.
ฉันคิดว่านี่มันเป็นเรื่องสนุก
You should have listened to that sheep.
คุณ ควรฟังเจ้าแกะตัวนั้น
You
คุณ
are no longer safe.
ไม่ปลอดภัย
You must prepare.
คุณต้องเตรียมตัว
You must be ready.
คุณต้องเตรียมพร้อม
Don't
อย่า
let
ปล่อย
her
ให้เธอ
in.
เข้ามา Say hello สวัสดีสิ โอ้ปี2023นี่ไง คำใบ้ใช่ไหม จบเกมเลย น่าจะเป็นคำใบ้ฮะ ตัวเกมน่าจะเป็นตัวเกมเต็มออกปีหน้า ถ้าให้เดานะ น่าจะอย่างนั้น เฮ้ย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าตัวเกมเต็มมันจะเป็นยังไง เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง อัปเดตมาแต่ละทีนี่คือแบบใช้ได้เลยนะเกมนี้ มันน่าติดตามมาก นี่คือ Amanda แล้ววูวี่นะฮะ วูลี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ